เอาเป็นว่า เอาล่ะ ไหนๆก็เป็นเรื่องราวที่ดี ขอเล่าเรื่องของวังหน้ามหาธาตุตามที่ผมตั้งใจไว้ก็แล้วกัน คุณทั้งหลายครับ ทำไมถึงต้องเล่าเรื่อง วังหน้ามหาธาตุ เหตุผลเพราะว่า ผมมีหนังสืออยู่ชื่อว่าวังหน้ารัตนโกสินทร์นะ เขียนโดยคุณสุนิสามั่นคง คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวของพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าในสมัยรัตนโกสินทร์ มีคนทราบเรื่องนี้ไม่มากนักหรอก แต่แท้ที่จริงแล้ววังหน้าทุกพระองค์ล้วนมีบทบาทสำคัญต่อบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งยิ่ง ผู้เขียน หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้าไปดำเนินการค้นหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในบริเวณของพระราชวังบวรสถานมงคลคือวังหน้า จึงต้องศึกษาทุกแง่มุมของวังหน้าทุกพระองค์โดยละเอียด จนเกิดความซาบซึ้งครับและเคารพรักในพระราชกรณียกิจของทุกท่านทุกพระองค์ที่เกิดคุณประโยชน์นับประการแก่ชาติบ้านเมือง เรื่องเดียวกันเลยคุณ ก็พระองค์ท่านเป็นผู้บูรณะวัดสลักให้เกิดเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เราก็เข้าใจว่าเป็นวัดที่พระองค์ท่าน มาบูรณะไว้เป็นวัดสำหรับวังหน้า แต่ครั้นแล้วเนี่ยที่ได้มาถวายงานกับ วัดมหาธาตุจริงๆ จึงรู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แล้ว แค่มองเห็นเนี่ย ก็ยังรู้เลยว่า ถ้าไม่ใช่บุญที่เราประกอบไว้ดีแล้ว เราจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้เลยคุณทั้งหลายครับ สนามนี่คือสนามหลวงนะนี่สนามหลวงตรงเนี้ย เนี่ยวังหน้าอันนี้วัดมหาธาตุ อันนี้พระบรมมหาราชวัง อยู่ตรงเวิ้งนี้ทั้งหมดคุณทั้งหลายครับ เป็นบุญและกุศลที่ เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ เรื่องราวของวังหน้า รัตนโกสินทร์เรื่องราวที่ ถูกปิดเร้น และ เล่ากันแค่ในวง ที่เป็นพระญาติเล่ากันเฉพาะในวงของพระองค์ท่านเนี่ย จะถูกนำมาแถลงไขในค่ำคืนนี้ส่วนหนึ่ง คุณทั้งหลายครับ วังหน้ารัตนโกสินทร์วังหน้ามหาธาตุครับ เรามาดูกันก่อนว่าวังหน้าคืออะไร เรื่องราวของวังหน้านั้นตำแหน่งวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในการบูรณาการทางสังคมของชุมชนโบราณในดินแดนประเทศไทยเกิดชนชั้นทางสังคมมากมายโดยชั้นสูงสุดเรียกว่าชนชั้นปกครองครับ ชนชั้นปกครองนั้นก็เป็นหัวหน้าชุมชน สุดท้ายหัวหน้าชุมชนทั้งหลายจึงกลายเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อมีพระมหากษัตริย์ ประชากรก็เยอะ เมื่อประชากรเยอะก็เกิดการแย่งชิงดินแดนแผ่อาณาเขตขยายออกไป ดังนั้นเดิมอำนาจกษัตริย์เด็ดขาดอยู่เพียงพระองค์เดียว จึงต้องมีการกระจายอำนาจของกษัตริย์ สู่ผู้อื่นๆ ระยะแรกก็มอบให้กับเชื้อพระวงศ์เช่นน้องหรือบุตร ก็แบ่งเบาภาระ เพื่อไปควบคุมดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากพระเนตรพระกรรณ ตำแหน่งมหาอุปราชจึงเป็นตำแหน่งหนึ่งที่กษัตริย์สถาปนาขึ้นเพื่อส่งไปปกครองบ้านเมืองสำคัญ ตำแหน่งพระมหาอุปราชนั้นจึงมีอำนาจรองจากพระมหากษัตริย์ ในฐานะนี้คือรัชทายาทที่จะสืบสันตติวงศ์ต่อไป ในสุโขทัยดูเหมือนว่ากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงจะประทับอยู่ที่สุโขทัยและให้ราชโอรสดูแลเมืองศรีสัชนาลัย ในระยะแรกๆไม่มีหลักฐานจะว่าจะเรียกโอรสว่าพระอุปราชรัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนบานเมืองน่าจะเป็นพระอุปราชไปปกครองศรีสัชนาลัย พอเจ้าขุนบานเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์พ่อขุนรามคำแหงจึงเป็นพระอุปราชอ๋อ เขาสืบต่อกันมาแบบนี้คุณ หลักฐานนี้ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกครับ ศิลาจารึกที่ปรากฏในพ.ศ. 1883 ในสมัยพญาง่วนำถม ได้มีการแต่งตั้งให้พญาลิไทยเป็นอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัย ต่อมาพญาง่วนำถมสวรรคตพญาลิไทยปราบจลาจลทั้งหมดขึ้นครองราชสมบัติพระนามว่าศรีสุริพงษ์รามมหาธรรมราชาธิราช พญาลิไทยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของสุโขทัยครับพระองค์ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือไตรภูมิพระร่วงถอดรหัส31พระภูมิแบบ เห็นภาพอะครับ การนั้นตำแหน่งพระอุปราชจึงได้สืบทอดมาจนถึงอยุธยา ชื่ออีกนามหนึ่งเรียกว่าวังหน้าครับ หลักฐานว่าเริ่มใช้ในสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ใช้ตอนไหนรู้ไหมคุณ ใช้ตอนที่สมเด็จพระนเรศวร เป็นพระมหาอุปราชเสด็จไปครองเมืองพิษณุโลก และเมื่อได้ลงมาเฝ้าพระชนกชนนีที่กรุงศรีอยุธยา ก็มีการสร้างวังใหม่ขึ้นเป็นที่ประทับ ยามที่มาพักที่นี่ ในปีวอกพ.ศ. 2127 ครับเมื่อสมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพของเมืองไทย เตรียมการสู้ศึกหงสาเต็มกำลัง สมเด็จพระนเรศวรทรงกวาดต้อนผู้คน มารวบรวมกันไว้อยู่ที่กรุงศรี ให้รวมกันเป็นฐานทัพเดียวเป็นที่มั่นตั้งมั่นในการต่อสู้ จึงเสด็จลงมาประทับอยู่ที่วังที่สร้างใหม่วังนั้นชื่อวังจันทร์เกษม คำว่าวังหน้า น่าจะมาจากวังฝ่ายหน้าซึ่งสอดคล้องกับการจัดกระบวนรบคือทัพหน้านั่นเอง ทัพหน้าคือลุยก่อน ทัพหลวงคือตามมาเป็นทัพหลักทัพชัยแล้วก็มีทัพหลังคอยปิดท้ายป้องกัน มีทัพซ้ายทัพขวาเป็นแผนของการจรยุทธ์แบบพิชัยสงคราม คุณทั้งหลาย วังของพระนเรศวรเวลานั้นจึงเรียกวังฝ่ายหน้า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 เรียกไปเรียกมาวังหน้า ด้วยเหตุนี้ เมื่อสืบไปยังภาษาอื่นๆ เพราะว่าพม่าก็มีคำเรียกมหาอุปราชว่าอินแซะมิน อินแปลว่าวังแซะแปลว่าหน้าอ้าววังหน้าพม่าก็มีนะ มินแปลว่าพระผู้เป็นเจ้า รวมความว่าผู้เป็นเจ้าแห่งวังข้างหน้า ประเทศสลาดฝ่ายเหนือล้านนาครับเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นอาณาจักรล้านนา ก็เรียกอุปราชว่าเจ้าหอหน้าครับ และอาจจะบังเอิญเหลือเกิน จริงๆเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนะแต่ผู้เขียนก็เขียนให้เหมือนว่าบังเอิญ อาจจะบังเอิญเหลือเกินที่พระราชวังจันทร์เกษม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังหลวงซึ่งคืออยู่ด้านหน้าวัง วังหน้าจึงดูเข้ากันได้ดีกับ ตำแหน่งที่ตั้งของวังและตำแหน่งของผู้คน หัวสมองคุณก็จะคิดถึงวังหลวงทันทีถูกไหม ขวามือของวังหลวงอะในทิศบูรพาทิศวังหน้าตั้งตรงนั้น ตรงเลยธรรมศาสตร์ไปหน่อยนึงอะคุณนึกออกไหม โอ้วังหน้าจริงๆด้วย คุณทั้งหลายครับ ดังนั้น เมื่อเรารู้ความเป็นมาของวังหน้าเมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชา ที่ราชสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ พระมหาอุปราชที่เป็นวังหน้าคือใครครับตอบสิครับคุณ ตอบณบัดเดี๋ยวนี้ ว่านามนั้นชื่อว่า พระ เอกาทศรสครับ พระเอกาทศรสเพราะว่าพระพี่นางอยู่แดนพม่าแล้วไง ตอนที่ ถูกจับไปเป็นตัวจำนำตัวประกัน พระเอกาทศรสจึงได้ขึ้นเป็นพระอุปราชครับในระยะแรก พระนเรศวรประทับอยู่ที่วังจันทร์เกษมพระเอกาทศรสจึงประทับอยู่ที่วังหลัง สิ้นแผ่นดินของพระนเรศวร พระองค์ไม่มีราชโอรส ราชสมบัติจึงตกแก่น้องครับคือสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเอง ในสมัยของพระเอกาทศรสมีโอรสสององค์ สถาปนา องค์โต เจ้าฟ้าชื่อเจ้าฟ้าสุทัศน์ชื่อคุ้นๆไหม ชื่อเดียวกับวัดสุทัศน์นั่นแหละ ให้เจ้าฟ้าสุทัศน์เป็นพระมหาอุปราชประทับอยู่ณวังจันเกษมอ๋อวังจันเกษมเป็นวังของวังหน้า สมัยแผ่นดินพระเจ้าทรงธรรมมีพระเจ้าน้องยาเธอหนึ่งองค์ไม่ได้ตั้งเป็นอุปราชครับ เมื่อพระเจ้าทรงธรรมสวรรคต พระเจ้าลูกยาเธอก็ยังพระเยาว์นัก รัชกาลนั้น จึงเป็นยุวกษัตริย์แต่ไม่มีวังหน้าตลอดรัชกาลแผ่นดินพระเจ้าปราสาททอง ทรงตั้งพระเจ้าน้องยาเธอเป็นพระศรีสุธรรมราชาพระราชทานบ้านหลวงที่ ข้างวัดสุทธาวาสให้เป็นวัง พระเจ้าลูกเธอก็ยังพระเยาว์ประทับอยู่ในวังวังหน้าก็ว่างอีกแล้วฮะ เมื่อสิ้นพระเจ้าปราสาททอง เจ้าฟ้าชัย พระราชโอรสองค์ใหญ่ขึ้นครองราชสมบัติ เจ้าฟ้าชัยครองราชได้แค่9 เดือนสมเด็จพระนารายณ์ที่เป็นน้องฮะ มาแล้วนะตัวละครสำคัญ สมเด็จพระนารายณ์ผู้เป็นพระอนุชาธิราชที่เป็นน้อง หนีออกจากวังหลวงไปคบคิดกับพระศรีสุธรรมราชาที่เป็นพระเจ้าอาเอาทัพกลับมาชิงสมบัติคืนจากเจ้าฟ้าชัย ในสมัยนั้น ชิงสมบัติจากเจ้าฟ้าชัยแล้วจึงโปรดเกล้าพระนารายณ์เป็นอุปราชไปประทับอยู่วังหน้า พระมหากษัตริย์คือพระศรีสุธรรมราชา อยู่ไปอยู่มา วังหลวงลบวังหน้าอีก พระนารายณ์วังหน้าชนะพระนารายณ์จึงได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระนารายณ์ ในกรุงศรีอยุธยา ทำไมผมต้องเอ่ยนามนี้ด้วย ก็เพราะจารึกที่ขุดค้นพบที่วัดสลัก หรืออดีตวัดมหาธาตุตั้งแต่ต้นนั้น ค้นพบอยู่ในบึงนั้น สลักพศของการจารึกว่าวัดมหาธาตุนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีใดย้อนกลับไปปีนั้นอยู่ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นแน่ครับคุณ เล่าอย่างสอดคล้องและไม่มีอะไรบังเอิญคุณทั้งหลาย ครั้นแล้วเมื่อพระนารายณ์ขึ้นครองราชย์ ก็ประทับอยู่วังหน้าหลายปีเพราะคุ้นเคยมา สันนิษฐานว่าจึงได้เรียกเปลี่ยนใหม่จากวังหน้าธรรมดาจึงเรียกว่าพระราชวังบวรสถานมงคลไงเพราะว่าพระมหากษัตริย์ยังอยู่ที่วังหน้าอยู่ตอนนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่าสมเด็จพระนารายณ์มีชัยชนะได้ราชสมบัติก็เพราะได้วังหน้าเป็นฐานทัพก็อาจเป็นได้ครับ ครั้นแล้วเมื่อรื้อพระที่นั่งเบญจรัตนมหาปราสาทลง สร้างใหม่ ชื่อพระที่นั่งนั้นว่าพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ เอ๊ะทำไมชื่อคุ้นไปหมดเลยคุณก็ถ้าเกิดคุณดูหนังประวัติศาสตร์อยุธยาก็ชื่อเหล่านี้ทั้งนั้นอะ หรือถ้าคุณเป็นคนชอบเรียนวิชาสังคมนะ ที่เรื่องประวัติศาสตร์อะคุณจะจำอะไรได้หมดเลย ผมแต่จำความได้ผมชอบมากเรื่องประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ ผมเลยสามารถเล่าอะไรมันเป็นฉากๆได้ผมจำเป็นภาพจำเป็นหนังหมดอะ ก็เลยจำแม่นมากผมดูสุริโยไทยผมว่าไม่ต่ำ10 รอบนะนเรศวรก็ไม่ต่ำ10 รอบ พวกคุณดูกันกี่รอบฮะ โรงเรียนคุณพาไปดูได้ไหม แล้วตอนที่เขาออกเป็นแผ่นคุณได้มีแผ่นไหมแล้วตอนหลังที่ดาวน์โหลดได้คุณได้ดาวน์โหลดสตรีมมิ่งไหม ผมมีทุกเวอร์ชันเลยคุณ คุณทั้งหลายครับ พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นี้ สร้างขึ้นมาเพื่อให้พระมหากษัตริย์ครับ ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายของอยุธยาชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระองค์ก็มี พระนามว่าพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ครับ เป็นชื่อของพระเจ้าเอกทัตครับ ปรากฏว่า สมเด็จพระนารายณ์ สร้างแล้วก็เสด็จไปเฉลิมพระราชมณเฑียรในวังหลวง และไม่ได้มีอุปราชตลอดรัชสมัยเมื่อสวรรคตลง พระเพทราชา ขึ้นเป็นกษัตริย์ครับ พระเพทราชาสถาปนาหลวงสรศักดิ์พระราชโอรสเป็นมหาอุปราช ประทับอยู่วังหน้าตามตำแหน่ง ตั้งแต่ นายจบคชสิทธิ์ผู้มีความชอบช่วยให้ราชสมบัติเป็นเจ้าพระองค์หนึ่ง จึงได้ให้วังหลังเป็นที่ประทับบัญญัตินามเรียกกันวังหน้าเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล วังหลังเรียกว่ากรมพระราชวังบวรสถานพิมุขครับ ถ้าสถานมงคลเป็นวังหน้าสถานพิมุขเป็นวังหลัง แผ่นดินนั้น คุณชื่อนี่ไหมหลวงสรศักดิ์ ชื่ออย่างนี้คุณอาจจะไม่คุ้นผมพูดให้ชื่อที่คุณคุ้นดีกว่า เมื่อท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะหลวงสรศักดิ์นี้มีชื่อว่าพระเจ้าเสือครับ โอ้แผ่นดินพระเจ้าเสือ เคยได้ยินแล้วครับ คุณทั้งหลาย ในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเสือนั้นสถาปนาพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเพชรพระองค์ใหญ่ ให้เป็นพระมหาอุปราชเป็นพระราชวังบวรสถานมงคลตามตำแหน่ง จดหมายเหตุของฝรั่งบันทึกไว้ว่า ก่อนที่พระเจ้าเสือจะสวรรคต มีเรื่องขัดพระราชฤทัยกับพระอุปราช จึงได้พระราชทานสมบัติแก่พระบรรทูลน้อย เมื่อพระเจ้าเสือสวรรคต พระบรรทูลน้อยจึงน้อมถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาที่เป็นอุปราชแทน ขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระของราชสมบัติสถาปนาพระบรรทูลน้อยเป็นอุปราชจริงๆพระบรรทูลน้อยต้องได้เป็นกษัตริย์นะพ่อตั้งแต่น้องเนี่ยกลัวพลังของพี่ ให้พี่เป็นกษัตริย์ดีกว่าเราเป็นอุปราชก็พอ ทูลเกล้าให้เลยฮะ ครั้งนั้นจึงได้เกิดเป็นพระเจ้าท้ายสระที่มีราชโอรส3องค์คือเจ้าฟ้านเรนทรกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ และเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ สันนิษฐานว่า เมื่อพระเจ้าท้ายสระมีเรื่องบาดหมางกับพระราชอนุชามหาอุปราช จึงได้มอบสมบัติแก่เจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ แต่เจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เกรงว่าอุปราชคิดจะมอบราชสมบัติกับพระเจ้าอา ก็เลยผนวดแล้วก็ไม่สึก เมื่อพระเจ้าท้ายสระสวรรคต สมบัติจึงตกแก่เจ้าฟ้าอภัยลูกคนที่สองฮะ แต่อุปราชไม่ยอมลบกันเกิดศึกกลางเมือง อุปราชชนะครองราช ขนานนามใหม่ว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ คุ้นไหมคุ้นทุกชื่อเลยนะคุณ ถ้าดูอโยธยาดูอะไรเงี้ยจะจำชื่อพวกนี้ได้หมด ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระองค์ได้ทำพิธีปราบดาภิเษกวังหน้า อยู่วังหน้าถึง14 ปี เสด็จไปวังหลวงตอนมีพิธีเท่านั้น และไม่สถาปนาอุปราช อีกเลยครับเพราะตอนนั้น ในใจของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี้ ลังเลครับ จะเลือกเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรลูกคนโตของเรา หรือจะเลือกพระเจ้าหลานเธอกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ ซึ่งมีความชอบไม่แย่งชิงสมบัติยกให้ด้วยซ้ำ จึงตั้งเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ชื่อนี้ก็คุ้นไหมเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เจ้าฟ้ากุ้งฮะ ที่เขียนบทกวีเก่งๆอ่ะกวีศรีอยุธยา ธรณีนี่นี้เป็นพยานอ่ะ คุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า ตั้งเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเป็น กรมขุนเสนาพิทักษ์ปีละกา 2284 กรมขุนสุเรนทรพิทักษ์สิ้นพระชน จึงพระราชทานอุปราชาภิเษกเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์ขึ้นเป็น พระมหาอุปราชเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่ให้อยู่ในวังหลวงเพราะในหลวงได้อยู่วังหน้าแทนอยู่แล้ว ปีชวด 2287 เกิดไฟไหม้วังหน้าพระราชมณเฑียรเสียหายเป็นอันมาก พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงเสด็จมาอยู่วังหลวงอยู่ที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถ เสด็จว่าราชการที่พระที่นั่งทรงปืน ครั้นเมื่อปลูกพระราชมณเฑียรคือปราสาทใหม่เสร็จ จึงได้โปรดให้อุปราชไปอยู่ที่วังหน้าตามตำแหน่ง พระองค์ท่าน อยู่วังหลวง วังหน้าอยู่ได้14 ปีต้องพระราชอาญาคุณรู้ไหมว่าเรื่องอะไรฮะ ตามปูมประวัติก็คือ ไปแอบจีบนางในฮะนางในทั้งหมดนับเป็นของกษัตริย์ทั้งหมด เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรไปแอบรักกันกับนางในผู้หนึ่ง ต้องโทษ ประหารชีวิตนะฮะ ที่วงคตระหว่างโทษ วังจันทร์เกษมว่างว่างว่างยาวเลยคราวนี้ว่างจนพม่ามาตีแตกครับสิ้นกรุงศรีอยุธยาคุณ มาแล้วนะ วังหน้ารัตนโกสินทร์ แต่เวลามันหมด <laughs> จะเล่ายังไงต่อไป เอาเป็นว่า เท้าความให้ฟังขนาดนี้แล้วเนี่ยลึกซึ้งมาก จึงได้รู้ว่า วังหน้าโดยแท้จริงที่เกิดขึ้น วังหน้าองค์ที่หนึ่งเลยนะในประวัติศาสตร์ใครกันนะตอบเลยครับพระนเรศวรครับ พระนเรศวรเป็นวังหน้าพระองค์แรกคุณเห็นหรือยังว่าความสำคัญขนาดไหน ใครเป็นวังหน้าองค์ที่สองครับพระเอกาทศรสครับ ใครเป็นวังหน้าองค์ที่สามครับเจ้าฟ้าสุทัศน์ โอรสของ พระเอกาทศรส ว่างว่างว่าง วังหน้าคนต่อมาคือพระนารายณ์ครับ พระนารายณ์ขึ้นวังหน้าว่าง พระนารายณ์สิ้นพระเพทราชาครองราชหลวงสรศักดิ์ เป็นวังหน้า หลวงสรศักดิ์ขึ้นเป็นพระเจ้าเสือเจ้าฟ้าเพชรโอรสท่านเป็นวังหน้า เจ้าฟ้าเพชรขึ้นเป็นเจ้าท้ายสระ ตั้งเจ้าฟ้าพร เป็นวังหน้าพระบรรทูลน้อย เจ้าฟ้าพรขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ตั้งโอรสคือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร สิ้นวงอยุธยาครับหมดครับ วังหน้าจะมีกี่พระองค์เนี่ยขอนับหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8พระองค์เท่านั้นเองครับ คุณน้อยบอกว่าชอบอาจารย์เล่ามากขอบพระคุณนะฮะ ตั้งจิตตั้งใจในการเล่าทุกเรื่องนะครับคุณทั้งหลาย และนี่คือแผนที่จาก แผนที่ฝรั่งฮะ ฝรั่งบอกว่าแผนที่กรุงเทพปี 2397 เห็นความหนาแน่นของชุมชนเมืองชัดเจน คืออย่างนี้ ถ้าคุณจะหาอะไรสักอย่างอ่ะคุณหาพระบรมมหาราชวังให้เจอครับ Palace อยู่นี่ครับ นี่วัดมหาธาตุอยู่นี่วังหน้าอยู่นี่ คุณจะเห็นเลยว่าเวิ้งพระนครของรัตนโกสินทร์นี่หนาแน่นมากอันนี้ฝั่งธนโล่งๆบ้านๆวัดๆโล่งๆหนาแน่นอยู่ตรงนี้กรุงรัตนโกสินทร์นี่แผนที่ฝรั่งทำอะ เป็นของโบราณนะเป็นของโบราณ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มาก คุณทั้งหลายครับ ในที่สุดเราก็มาถึงชุดของวังหน้ารัตนโกสินทร์ซึ่ง ลึกซึ้งไปกันใหญ่ เอาเป็นว่า ในวังหน้าปัจจุบันนี้ เรียกว่าพระราชวังบวรสถานมงคล แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่ตั้ง ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ แต่ก็ยังมีหอพระวังหน้าหอพระแก้ววังหน้า มีสิ่งสำคัญอยู่ หากมีคนถามคุณบอกว่าอาจารย์ พระที่สำคัญคือพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดในวังหน้าคือองค์ไหน ให้คุณตอบคนคนนั้นไปบอกว่า พระพุทธสิหิงค์ครับ พระพุทธสิหิงค์ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วังหน้า สุดยอดสวยงามศักดิ์สิทธิ์ทรงพลัง คุณว่างๆก็ไปกราบกันได้แล้วก็ล่าสุดมีการ เปิดรับทองนะบูรณะผมก็ได้มีโอกาสร่วมไปด้วยเป็นปัจจัย สาธุการร่วมกันครับคุณทั้งหลาย ดังนั้นเรื่องราวที่จะเล่าวันรุ่งพรุ่งนี้ ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อาจจะออกอากาศจากสตูดิโอหรือว่าโรงแรมรัตนโกสินทร์ก็ไม่รู้ ดูตามเหมาะควรว่าพรุ่งนี้ต้องรับแขกบ้านแขกเมืองคุณพิญญดากับ คุณทัชกรเดินทางมาจากสุรินทร์ มาเพื่อ รับพระราชทานเครื่องที่ระลึก ในการที่เป็นต้นบุญของกฐินหลวง ซึ่งได้กระทำร่วมกันในนามของครอบครัวธรรมปัญญา คุณทั้งหลายครับ ใน 5 สายวงบุญเนาะ บริบูรณ์สิ้นแล้วครับ สายบุญที่ 1 สายบุญธรรมปัญญาโดยอาจารย์ดร.ปริเนตร สุวรรณศรี บริบูรณ์แล้วครับ สายบุญที่ 2 ครับ กองบุญพ่อเช้าแม่เพียรหมื่นรัก โดยคุณธนพรหมื่นรัก บริบูรณ์แล้วครับ สายบุญที่ 3 ครับ สายบุญของคุณพิญดาคุณทัชกรสุชาวงศ์และญาติธรรมในวงบุญสมบูรณ์แล้วครับ สายบุญที่ 4 ของใครนะของนาวาอากาศเอกหญิงสมบัติบุญญานุสน แล้วก็ครอบครัวสมบูรณ์แล้วครับ และสายบุญที่ 5 เป็นญาติธรรมของอาจารย์นัทนะครับ ซึ่งอาจารย์นัทสุภาใช่ไหมที่ตั้งจิตในการประกอบบุญกุศลก็สมบูรณ์แล้ว วันนี้ปัจจัยนำถวายวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ 100,000 บาทถ้วนครับ สาธุการครับ ดังนั้นวันนี้เราจะตั้งจิตในการสวดมนต์นะ ผมเล่าเรื่องวังหน้าแล้ว ผมก็ทำความดีความชอบในส่วนหนึ่งแล้ว ถือว่าให้คุณได้รู้ว่าประวัติศาสตร์บ้านเมืองเรา ไม่ใช่อยู่ๆจะเกิดขึ้นมาเป็นเมืองขึ้นมาได้เลยครับ ผ่านกาลเวลา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาอย่างประเทศไทยนี้มีพลังงานสูงมาก เล่าให้คุณฟังไปแล้วตั้งแต่ติดดาพินิหารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ชัดเจนครับ